สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรีพร ศรีชนะ วันนี้จะมารายงานข่าวที่เกี่ยวกับกลยุทธ์การเคลื่อนไหวเชิงยุทธตามช่วงเวลา โดยหัวข้อข่าวที่จะมานำเสนอในวันนี้คือ Apple เปิดตัว iPhone ห้า เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ฟิตซิดเลอร์ รองประธานอาวุโสฝ่ายการตลาดของแอปเปิล ขึ้นเวทีเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ iPhone ห้า อย่างเป็นทางการ โดยตัวเครื่องทำจากกระจกและอลูมิเนียม บางลงจากเดิม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนัก หนึ่งร้อยสิบสอง กรัม เบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หน้าจอเรตินาขนาด สี่ นิ้ว ใช้ชิปโปรเซสเซอร์แบบ เอ หก ที่มีขนาดเล็กกว่ารุ่นเก่าอย่าง เอ ห้า แต่ประสิทธิภาพดีขึ้นถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ พร้อมแบตเตอรี่ที่เปิดเครื่องสแตนด์บายได้ถึง สองร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมง โทรคุยบนเครือข่าย สามจี และไลน์ได้นาน แปด ชั่วโมง พร้อมระบบปฏิบัติการ ไอ โอ เอส หก มีแอปพลิเคชันใหม่คือ เอ็ม เอ พี เอส แทนของเดิมที่เป็น Google พร้อมระบบนำทางแถมยังแสดงเป็น สาม มิติ รวมแล้วมีฟีเจอร์ฟังก์ชันใหม่กว่า สองร้อย ฟีเจอร์ กล้องด้านหลังความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องด้านหน้าถ่ายภาพได้ชัดขึ้น สามารถถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เมื่อใช้ FaceTime สามารถถ่ายวิดีโอความคมชัดระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี พร้อมระบบกันภาพสั่นไหว สามารถโฟกัสใบหน้าได้พร้อมกันมากถึง สิบ คน ความพิเศษยังอยู่ที่การถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอได้ในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังถ่ายรูปเร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีฟีเจอร์ใหม่เรียกว่า พาโนรามา ที่นำภาพมารวมกันให้ความคมชัดสูงสุด ยี่สิบแปด เมกะพิกเซล เชื่อมต่อเร็วขึ้นด้วยพอร์ต Thunderbolt และ Lightning อายุแบตเตอรี่ยาวนานยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถอัปเดตข้อความบน Facebook ผ่านผู้ช่วยอัจฉริยะอย่าง Siri ได้ด้วย iPhone ห้า มีให้เลือกสองสีเช่นเดิม คือสีขาวและสีดำ เปิดให้พรีออเดอร์วันที่ สิบสี่ กันยานี้ ก่อนวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ในสหรัฐ แคนาดา อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น ฮ่องกง และสิงคโปร์ และวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ในอีกหลายประเทศ ก่อนจำหน่ายเพิ่ม หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก และในช่วงสิ้นปีนี้ สำหรับราคา iPhone ห้า เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ สำหรับ สิบหก จิกะไบต์ สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ สำหรับ สามสิบสอง จิกะไบต์ และ สามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ สำหรับ หกสิบสี่ จิกะไบต์ ขณะเดียวกัน แอปเปิลยังอัปเดตผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม iPod ทั้ง iPod Shuffle New iPod Nano ที่ดีไซน์มาใหม่พร้อมกับวิทยุ เอฟ เอ็ม ในตัว รองรับ ไอ โอ เอส หก รองรับพอร์ต Lightning และการเชื่อมต่อบลูทูธ มี เจ็ด สีให้เลือก และ iPod Touch ที่มีขนาดจอ Retina Display ขนาด สี่ นิ้ว เทียบเท่า iPhone ห้า อย่างไรก็ดี นักวิเคราะห์ได้คาดการณ์ว่า แอปเปิลจะสามารถจำหน่ายสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ได้มากถึง สิบ ล้านเครื่อง ภายในระยะเวลาสั้นๆ เพียงแค่ สาม สัปดาห์แรกที่วางขายอย่างเป็นทางการ และจะรวดเร็วกว่ายอดจำหน่าย Galaxy เอส สาม แห่งค่ายซัมซุงสัญชาติเกาหลีใต้ ที่ทำยอดได้ สิบ ล้านเครื่องในเวลา ห้าสิบ วัน ทั้งนี้ iPhone สี่ เอส รุ่นก่อนหน้า สามารถขายได้ สี่ ล้านเครื่องในสัปดาห์แรก และในไตรมาสหนึ่ง หรือสิ้นเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ขายได้มากถึง สามสิบเจ็ด ล้านเครื่อง และนี่ก็คือกลยุทธ์การเคลื่อนไหวเชิงยุทธตามช่วงเวลาของ Apple นั่นเองค่ะ